อัปเดตกันนิดนึงนะครับผมตัว Perplexity นะครับผมมีตัวใหม่มาให้ลอง คือ Deep Research คือจริงๆแล้วไอ้ New Model นะครับผมหลายๆตัวเนี่ยมันน่าสนใจหมดนะฮะแล้วก็สามารถใช้ได้หมดนะแต่ตัว Deep Research นะครับผม ตัวเนี้ย น่าสนใจกว่า ด้วยเหตุที่ว่าการเชื่อมโยงนะครับผมของระบบมันค่อนข้างที่จะเป็นglobal มากแล้วนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างมันเข้าถึงง่ายนะฮะ เราสามารถที่จะขุด ข้อมูลนะครับผมในอินเทอร์เน็ตแบบเกือบ 100% นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เราใช้การค้นหาแบบ deep research นะครับผมแบบเขาเจาะลึกนะแต่ละหัวข้อแต่ละหมวดนะครับผมว่าเหรียญตัวนี้มีความเสี่ยงขนาดไหนที่ผมเอามาใช้ในรูปแบบของการที่ เป็นมุมมองนะของการใช้งานนะฮะว่าสามารถที่จะมองได้ขนาดไหนนะครับผมลึกได้ขนาดไหนนะฮะ นี่ reading ใน YouTube พันทิปนะครับผม เราลองดูไปเรื่อยๆนะ Scam details limit carefully confirm oxcash init search future analytics แล้วก็มันก็พยายาม search หานะครับผมใน more นะครับผม understand situation นะครับผมคือข้อความต่างๆทั้งหมดนะครับผมที่มีเกิดขึ้นนะ มีการดูนะครับผมในส่วนของรีวิวด้วยนะครับผมในบล็อกเกอร์นะครับผม Broker Choicer นะครับผมแล้วก็อีกหลายอย่างนะคือ ที่เขาเลือกมาใช้นะคือรูปแบบของเว็บไซต์นะครับผมที่เราไม่ต้องไป search หาเองนะ สำหรับผมอ่ะผม search หาข้อมูลเองนะครับผมข้อมูลบางอย่างอาจจะตกหล่นเนาะแต่ตัว Perplexity นะครับผมใช้ตัว Deep Research เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเจาะบางอย่างเข้าไปโดยที่เรา แทบจะเรียกว่าไม่ต้อง ค้นหาเองมากขนาดนั้นนะครับ จริงๆแล้วควรต้องใช้เป็นภาษาใช้คำว่าใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมมากกว่าเพราะว่ามันตรวจสอบได้เร็วกว่าลึกกว่านะครับผมแล้วก็เข้าใจระบบมันมากกว่านะครับ มี search หาเพิ่มนะครับผมใน Reddit นะครับผมใน Scam Advisor นะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ซึ่ง มุมมองในการใช้งานของ Deep Research นะผมมองว่า ถ้า ในการค้นหาในระดับที่เป็น Researcher เหมือนกันนะครับผมหรือตัวผมเองนะผมมองว่าที่หาเนี่ย ใกล้เคียงกับที่ผมหานะครับผมอยากดูว่ามีอะไรที่นอกเหนือจากนั้นไหมนะครับ ระดับเป็นแบบ นักวิทย์คนหนึ่งเลยอ่ะหรือนักค้นหานักวิจัยคนหนึ่งเลยนะครับผม โอ้ Scam Advisor Brokers View Ox Securitize ผมเขียนช่อโกงผิดด้วยนะฮะ มันแปลเป็นถูกนะ <laughs> ช่อโกงถูก อันนี้ผมอยากดูว่าความ นานขนาดไหนนะครับของแบบไอ้นี่ เอ้ยมีในการค้นหาไทย PBS ด้วยฮะน่าสนใจ มีคนทำเยอะอยู่นะเนี่ยมีผมคนหนึ่งใน research นะฮะ โอเค เรามาดูบทนำในบทฉ้อโกงนะครับผม โอ้ก็อันนี้มันเปรียบเทียบเนาะว่าไอ้กรณีศึกษา Hybrid Scam นะครับผมตั้งแต่ช่วงเดือนธันวานะครับผมกลไกในการฉ้อโกงเป็นยังไงนะครับผมว่าเหรียญ oxcash อยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับรูปแบบฉ้อโกงทางการเงินแบบ Hybrid Scam นะครับผมได้มีรายละเอียดเชิงลึกประมาณนี้นะครับผม คือรายละเอียดการกรณีศึกษา Hybrid Scam นะแล้วความเชื่อมโยงกับ oxcash นะครับผมนี่ใช้ความเชื่อมโยงนะกลไกทำงานของ Hybrid Scam นะครับผมคือแอปสร้างความน่าเชื่อถือ Hybrid OKX แพลตฟอร์มกฎหมายอันนี้มีแอปสร้างความน่าเชื่อถือนะครับผมคือรูปแบบเนาะที่ไอ้นี่นะครับผมอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะผมว่า มีแต่มีความเขาบอกมีความเชื่อมโยงนะฮะน่าสนใจน่าสนใจ แอปสำหรับแสดงผลลัพธ์ปลอม CBSKR นะครับผมแล้วก็แอปสำหรับการควบคุมธุรกรรมภายในนะครับผม นี่กลไกที่ทำให้เหยื่อเห็นว่าผลกำไรเสมือนจริงในแพลตฟอร์ม CBSKR ขณะที่เงินจริงถูกโอนเข้าบัญชีม้าผ่านทางช่องทางลับนะครับผมการเชื่อมโยงกับ oxcash จากการวิเคราะห์ศึกษาพบว่า oxcash ถูกใช้เป็นเครื่องมือกลางในกระบวนการแปลงสภาพเงินโดยลักษณะ 3 ประการนะครับผมการหลักฐานการจดทะเบียนถูกต้องนะครับ oxcash ไม่ปรากฏการเงินที่ถูกต้องรับรองในการดูแลของไทยนี่ผมบอกไปแล้วนะไม่โปร่งใสนะครับกลไกการคำนวณมูลค่าที่ไม่โปร่งใส มูลค่าถูกกำหนดโดยการอัลกอริทึมปิดที่กลุ่มวิชาชีพควบคุมนะครับผมราคาเทียมเนาะระบบนิเวศที่ปิดการใช้ งานเหรียญจำกัดอยู่ในแพลตฟอร์มของกลุ่มวิชาชีพนะครับผมไม่สามารถที่จะโอนออกสู่ตลาดการเงินดิจิทัลหลักได้นะครับผมและลักษณะของพฤติกรรมนะครับผมที่เสี่ยงของ oxcash นะโฆษณาผลลัพธ์ตอบแทนเกินจริงนะครับผม oxcash นะครับผมเคยให้ผลตอบแทนนะครับผมสูงถึง 20-30% ต่อสัปดาห์สูงกว่าดอกเบี้ยอัตราปกติของตลาดถึง 150 เท่านะครับผมการวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์แสดงให้เห็นว่าการลงทุน 10,000 บาทตามอัตราดังกล่าวจะทำให้มูลค่าเกิน 1 ล้านบาทภายใน 3 เดือนซึ่งเป็นไปไม่ได้โดยเป็นจริงนะครับ กลไกการล็อกสภาพคล่องนะระบบแพลตฟอร์มกำหนดเงื่อนไขการถอนเงินที่ซับซ้อนเช่นต้องรักษาสัดส่วนลงทุนขั้นต่ำ 80% ของยอดรวมนะครับผมเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการถอนแบบก้าวกระโดดตั้งแต่ 5-50% นะครับผมตั้งข้ออ้างด้านกฎระเบียบ AML CFT นะผมเพื่อบล็อกการถอนนะซึ่งไอ้2ตัวเนี้ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับผมกับลักษณะของการใช้งานนะครับผมซึ่งรูปแบบอย่างเงี้ยเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างอันตรายนะครับผมสำหรับกรณีการศึกษานะ การปลอมแปลงข้อมูลทางเทคนิคนะครับผมการตรวจสอบ source code ของแอปพลิเคชัน oxcash เบื้องต้นพบว่านี่นะครับผมตัว Python ที่ตรวจสอบมานะโค้ดด้านบนแสดงให้เห็นว่าผลตอบแทนถูกกำหนดแบบสุ่มโดยไม่สัมพันธ์กับการตลาดจริงๆนะครับผม ตัวนี้นะ investment นะครับผม อันนี้เจาะโค้ดให้เลยนะโอ้โหชิโคตรเจ๋งถ้าเจาะโค้ดนี่ผมใช้เวลาพอสมควรนะครับผมกระบวนการทางกฎหมายและมาตรการการปกป้องกันนะครับการดำเนินคดีล่าสุดนะตำรวจไซเบอร์เปิดเผยว่าข้อมูลมีการยื่นคำร้องนะครับผมเกี่ยวกับ oxcash แล้ว 127 คดีในปี 2567 โดยมีลักษณะร่วม 4 ประการการใช้บัญชีม้าผ่านธนาคารพาณิชย์ 9 แห่งการลักลอบใช้ข้อมูลส่วนบุคคลประชากรมากกว่า 300 รายการเชื่อมโยงกับเครือข่ายฟอกเงินระหว่างประเทศการใช้เซิร์ฟเวอร์ปลายทางในประเทศเขตปลอดกฎหมาย มาตรการตรวจสอบความน่าเชื่อถือประชาชนสามารถใช้แบบจำลอง 5 ขั้นตอนนี้ประเมินความเสี่ยงได้นะครับผมตรวจสอบทะเบียนธุรกิจสำนักงานกลตซึ่งผมเคยทำอยู่แล้วนะวิเคราะห์ white paper ด้วยเครื่องมือ AI ตรวจสอบการคัดลอกผลงานซึ่งนี่น่าสนใจมากนะผมเห็นแล้วน่าสนใจ สอบทานข้อมูลนักพัฒนาผ่านแพลตฟอร์ม GitHub ซึ่งผมทำแล้วนะครับผมในส่วนของไอ้ตัว Medfi นะ เปรียบเทียบอัตราผลตอบแทนดัชนีอ้างอิงนะครับผมซึ่ง 5ถึงนี่มันคือเวอร์นะทดสอบระบบถอนเงินด้วยจำนวนน้อยก่อนลงทุนจริงอันนี้ซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะครับผมแนวโน้มและข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับผมการวิเคราะห์แนวโน้มแบบจำลองทางสถิติชี้ให้เห็นว่า oxcash มีความน่าจะเป็น 87.3 ที่จะล่มสลายภายใน 6 เดือนตามเกณฑ์ 3 ประการนี้อัตราการเพิ่มของผู้ใช้งานลดลง 15% ต่อเดือนการไหลออกของเงินทุนสุทธิเกิน 40% ของยอดคงเหลือการขาดหลักฐานการอัปเดตระบบอย่างต่อเนื่องข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดตั้งศูนย์ตรวจสอบสกุลเงินแห่งชาติการบังคับใช้กฎหมาย KYC แบบเรียลไทม์การอันนี้ซึ่งอันนี้เป็นอันนึงนะที่ผม ก็บอกไปงั้นไม่มีอะไรนะ โอเคขาดข้อมูลพัฒนาผู้ที่ตรวจสอบได้ซึ่งลักษณะที่ผมบอกดังกล่าวนะครับผมเป็นลักษณะที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ คือผมไม่ได้อยากบอกว่า AI มันดีหรือไม่ดีนะแต่ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมว่า นี่คือข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นนะครับผมสำหรับ การดำเนินคดีล่าสุดนะที่เกิดขึ้นนะครับผมในสังคมไทยแล้วนะครับก็ลองดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะ ยังอยู่รอดในประเทศไทยอีกไหมนะครับผมก็ว่ากันไปยาวๆนะครับผม เดี๋ยวนะขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะถือว่าดีนะผมว่าดีมากนะครับผมการใช้ deep research นะครับมันทำให้เราเห็นมุมมองบางอย่างมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เห็นมุมมองบางมุมมองที่เราน่าจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะว่านี่คือส่วนหนึ่งนะผมของสังคมนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะผมของโลกใบนี้นะผมที่มีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะครับผม อะไรผมขอดูนี่ไม่มีกรณีหลอกลวงอื่นอีกไหมนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า มันพยายามนะสร้างความน่าเชื่อถือนะครับผมซึ่งโอเคไม่ได้เกี่ยวนะต้องบอกก่อนนะครับมันเป็นความถูกกฎหมายนะครับเดี๋ยวหลายคนจะส่งเข้าใจผิดนะฮะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสายลับคริปโต ปามี่ค่ะ อุ้มค่ะ น้องกวางค่ะ Centralized Exchange กับ
ตอนนี้ผมรอเลยนะครับเพราะว่าผมลองดูว่ารูปแบบในการใช้งานของมันเป็นยังไงนะ นี่ผมรอเลยเนี่ย ไหนขอดูดิ โอ้โห โอ้มีการยกตัวพาย R พาย ROI เออ อืม โอ้ แต่ล่าสุดไม่มีนะครับผม ซึ่งน่าสนใจนะว่าตัว Research Deep Research นะครับผมมี การค้นหานะครับผมแล้วก็รายละเอียดของการค้นหาเยอะนะครับผม แต่เรื่องตำรวจไซเบอร์เนี่ยผมมองว่ายังไม่มีข้อมูลฮะเดี๋ยวลองขอลองดูเลย ถ้าเรามองเป็นไอ้นี่เราก็ต้องรายละเอียดต้องครบนะฮะ ไหนขอดูดิ ข้อมูลบางข้อมูลผมยังรู้สึกว่ายังใช้ข้อตัดสินไม่ได้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับผม แต่โดยละเอียดของตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะเพราะว่ามันตรวจสอบโค้ดแอปพลิเคชันนะครับผม แล้วก็ โอ้โห รายละเอียดขนาดนี้ถือว่าค่อนข้างครอบคลุมนะ หนักอยู่นะหนักอยู่นะ เดี๋ยวขอดูดิ
เตือนสติ EP นี้อยู่กับเอาเก็บที่เฟซบุ๊กโอ้เยอะแยะไปหมดเลย นี่มี oxcash เป็นเพจด้วยนะ โชว์เลยได้เท่าไหร่ โอ้โหมันน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ มีการจัดสัมมนาด้วย มีโค้ชด้วย มีคนสอนด้วย พาไปเรียนแบบตัวต่อตัวเลยโอ้โห มันเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลย มีคนสนใจเยอะมากๆ มีสัมมนา นี่มีเพจลงทุนโปรโมท มีการแชร์ใน Facebook เยอะมาก มีข้าราชการมาแชร์เลยทำไมต้องทำออกแคชลงทุนเยอะไปหมดเลย
มีข้าราชการมาแชร์ด้วยเหรอ
ใครตั้งทีมเก่งมาทำได้โอ้โหมันคืออะไร ตัวแทนที่เป็นเว็บไซต์กันเลยทีเดียว นี่หน้าตารายได้แบบโดยตรง นี่มัน 100% ชัดสามจ่ายถึง 100% ชั้นที่หนึ่งแบบทวีคูณถ้ามีสองคนจะหลอกไหม มันกูน่ากลัวน่ากลัวนะเขาถูกต้องเตือนสติ เอาข้อมูลจากกลตมาให้ ลงทุนในหลักเกณฑ์ มีหน่วยแทนที่ดูดีเกินก่อนลงทุน
โอ้นี่ทำดีเว้ย
ชวนลงทุนกันเต็มเลย ดูนะครับ เพียบนะครับ ดูเป็นวิดีโอนะฮะ ก็มีคนชวนลงทุนกันเยอะมากเลยนะครับ ลักษณะการลงทุนนะครับ คือคุณต้องเข้าไปการเอาทีมงาน มี2การทำเราจะไม่ลงทุนต่อใช่ไหมพวกนี้มาแล้ว แล้วคุณไม่ลงทุนต่อเนี่ยครับ การทำงานของ oxcash เนี่ยยิ่งคุณอัปเกรดตัวแพงขึ้นไปเท่าไหร่รายได้คุณก็จะทวีคูณขึ้นไปเท่านั้นนะครับ นี่เยอะตรงช่วงใครไม่ลงนี่ก็โง่เลยนะครับ
โอ้รายละเอียดที่มันดึงมามันดึงจาก YouTube มาแบบ 100% เลยนะครับผม
โง่เลยนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะการลงทุนก็แบบนี้นะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีหมวกกันน็อกจะมารีวิว มาป้ายยาให้เพื่อนๆกัน
ผมมีคนดู 2.7 หมื่น 2 ปีที่แล้วมันอยู่ถึงโอ้โหมันอยู่มานานขนาดนี้เหรอวะเนี่ย อืม มีพวกที่มันเป็นไอ้นี่มากเลยนะครับเนี่ย เยี่ยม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 โอเคครับ ซึ่งแนวโน้มนะครับผมของการใช้ตัว Deep Research นะผมมองว่ารายละเอียดค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับผมแล้วก็ดึงนะครับผมเอาส่วนอื่นๆนะครับผมมาค่อนข้างเยอะนะฮะ
การหลอกลงทุนโอ้ยังมากันทุกวันนะข่าวแบบนี้นะคะล่าสุดนะคะเป็นการหลอกซื้อเหรียญให้ไปลงทุนบอกว่าจะได้ให้เปิดร้านเป็นมินิมาร์ทบ้างละนะคะบางคนบอกว่าจะให้ไปซื้อแหวนเพชรแต่ว่าใช้เป็นเหรียญนะคุณผู้ชมนะต้องให้คุณสุทธิวัฒน์อธิบายให้ฟังหน่อยเขาใช้วิธีการซื้อยังไง
ครับ อืม อืม ครับหลอกซื้อเหรียญที่ว่าเนี่ยนะฮะเป็นการหลอกซื้อเหรียญที่อยู่ในแอปพลิเคชัน นะครับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี3จังหวัดขอนแก่นนะฮะทางตำรวจเนี่ยเขาได้รับเรื่องร้องเรียนจากคนว่าเฮ้ยถูกหลอกบอกว่าให้ไปซื้อเหรียญที่อยู่ในแอปพลิเคชันแล้วปรากฏคนเสียหายกว่า20คนนะที่เดินทางมาให้ปากคำนี่ฮะเขาเอาประวัติต่างๆมาให้ดูเลยนะครับ
คือไอ้ บริษัทที่ว่าเนี่ยเขาก็อ้างนะคะว่าถ้าหากลงทุนซื้อเหรียญในร้านออนไลน์ยิ่งเยอะจะได้ปันผลสูงไปแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยว่าลูกโซ่เลยใช่แรกได้เงินตอนหลังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ผ่านมา1
อ่า
เดือน
โอเคครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม 62 ซอสนะที่หานะครับผม คือหาเหนือกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปในการหาเนาะแล้วก็ 49 ซอสในการหานะมีกรณีหลอกลวงอีกไหมนะครับผมณปัจจุบันนะครับผมซึ่งต้องบอกนะครับผมว่านี่คือรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่ Deep Research หานะครับผมและเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับผมที่จะบอกทุกท่านนะครับผมว่า หากท่าน เข้า ร่วมขบวนการ นะครับผมกลุ่มก้อนแชร์ลูกโซ่ นี้ โปรดจงคิดไว้เสมอครับผมว่าท่านถูกหลอก เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ